ผมจะลองใช้ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ขั้นตอนแรกเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธในโทรศัพท์เราเชื่อมต่อกับ Honda นะครับ มันจะชื่อตัวนี้นะครับ Honda เอช เอฟ ที แล้วเข้ามาหน้าตัวนี้นะครับ มันจะถามบนจอว่าต้องการเปิด Apple CarPlay ไหมนะครับ ตอบว่าใช่ครับ มันก็พอกดปุ๊บมันจะเด้งมาที่มือถือเรา แล้วก็บอกว่าใช้ CarPlay นะครับ แล้วเราก็ยังไงต่อ แป๊บนึงนะครับ มาแล้ว โอเค อันนี้คือการเชื่อมต่อ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับ ก็มันจะงงๆนิดนึงนะครับ ก็ลองไปลองเล่นดูนะครับ อันดับแรกก็เชื่อมบลูทูธก่อน พอเชื่อมเสร็จปุ๊บนะครับ ครั้งแรกเนี่ยมันจะต้องกดที่เมนูบลูทูธในจอก่อนนะครับ พอกดเมนูบลูทูธที่อยู่ในจอมันจะถามว่าใช้ Apple CarPlay ไหม ก็ตอบว่าใช่นะครับ ใช่เสร็จปุ๊บมันจะมีไอคอนตัวนี้ขึ้นมา อ่า โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น Apple CarPlay แบบไร้สายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่า Android Auto มันจะใช้ได้ไหม แบบไร้สาย อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ Apple CarPlay ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่คราวนี้ถ้าหลายคนสงสัยว่าถ้าเราสมมุตินะครับ ถ้าเราใช้ Google Map บน Apple CarPlay มันจะมี H U D Display ขึ้นมาข้างหน้าไหม อันนี้ไม่แน่ใจ ต้องลองดูครับ การใช้งาน Android Auto นะครับ จะต้องเสียบสาย Type C เข้ากับ ยู เอส บี นะครับ เสียบเสร็จมันจะขึ้นมาว่าหน้าจออย่างนี้นะครับ เรากดใช่นะครับ เลือกเพื่อดำเนินการต่อ ลองใหม่นะครับ มันจะงงๆนิดนึงครับ ครั้งแรก ปืดเข้าให้ กดใช่ อันนี้กดถัดไป โอเค มาแล้ว Android Auto งงนิดนึง แต่ก็สำเร็จครับ โอเค ต้องต่อสายนะครับ ไม่เหมือน Apple CarPlay คนที่เคยใช้ Android Auto อยู่คงจะพอทราบวิธีนะครับ มันก็เป็นพวกแผนท่งแผนที่ฟังเพลงอะไรตามๆประมาณนี้ครับ โอเคนะครับ